สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลกิ่งอีซูซุนวนครค่ะวันนี้นะคะ กิ่งอยู่กับรถคันนี้เลยค่ะ เป็น 4 ประตูยกสูงนะคะ เกรด L เป็นเกรดเริ่มต้นของตัวยกสูงนั่นเองค่ะ ราคารถจะอยู่ที่ 885,000 บาท ถ้าเป็นสีขาวมุกคันนี้นะคะ จะบวก 7,000 บาทค่ะ เท่ากับราคารถสุทธิจะอยู่ที่ 892,000 บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวกิ่งจะพาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในไปดูกันเลย 4 ประตูยกสูงเกรด L นะคะ เป็นตัว Highlander นั่นเองค่ะ กุญแจของเขาก็จะเป็นกุญแจแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะ ก็จะมีสีดำตัดด้วยสีขาวแบบนี้เลยค่ะ มีโลโก้ Isuzu ตัวใหญ่ๆนะคะ ไฟหน้าจะเป็น Bright LED Projector ค่ะ ให้ความหรูหราและสปอร์ตมากๆยิ่งขึ้นนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะสำหรับเกรด L ของเราเป็นตัวยกสูง ล้อจะเป็นล้อแม็กล้ออันรอยขนาด 17 ค่ะ ลายแบบนี้จากโรงงานเลยนะคะ มีโลโก้ Highlander ที่เป็นโครเมียมอยู่ข้างๆตัวรถด้วยค่ะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ เบ้ามือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นภายนอกนะคะ ด้านหลังเหมือนกันค่ะ ไฟนะคะของเขาก็จะเป็นแบบชั้น 3 ชั้นแบบนี้เลยค่ะ โลโก้ 2.2 นะคะ แม็กฟรอสมี กันชนมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ กระจกไม่ใช่สิ กล้องขนาดถอยหลังก็จะ built-in มากับเบ้ามือจับนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบโครเมียมด้วยค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ แทนด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายค่ะ มาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่ารับโทรศัพท์ได้นะคะ หน้าจอหน้าปัดของเขาก็จะมีแบบนี้เลยนะคะ มีช่องใส่ของเนาะ แอร์สามารถปรับได้นะคะอันนี้จะเป็นพัดลมแอร์น้ำยาแอร์นะคะ ช่องใส่ของช่องใส่ของ อันนี้ก็ช่องใส่ของนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์แบบ 6 speed นะคะ เกียร์ R นะคะ เกียร์ถอยจะอยู่ตรงนี้นะ ยกวงแหวนขึ้นและดันไปที่เกียร์ R นะคะ เบรกมือนะคะ ก็จะเป็นเบรกมือ แล้วก็มีช่องใส่ของอีก ช่องใส่ของเยอะมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นยูโร 5 เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะ ในเกรด L ของเรานะคะ ของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเกรด Z ขึ้นไปจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะผ้าก็จะเป็นเบาะผ้าลายพรีเมียมนั่นเองค่ะ ลายสวยมากๆเลยนะ ที่ปรับกระจกนะคะ จะเป็นที่ปรับกระจก ปุ่มปลดล็อกนะคะ แล้วก็ แผงไฟฟ้า นี่ สามารถชาร์จแบตได้นะคะ ในตอนที่2ข้างหลังนั่นเอง มีที่ใส่ของด้วยใส่โทรศัพท์ได้ ข้างหลังก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ มีล็อกเด็กให้นะคะ กรณีที่ลูกค้าสมมติว่ามีลูกอยู่ข้างหลังเผื่อเด็กสามารถเปิดเองได้เราก็จะมีล็อกเด็กไว้ให้ คนข้างนอกจะสามารถเปิดได้อย่างเดียวนะ กรณีที่ล็อกเด็กไว้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้ตอนนี้โปรดาวเริ่มต้นจะอยู่ที่ 52,000 นะคะ ลูกค้า แต่ก็ทักมาได้ค่ะ สอบถามเป็นรุ่นไหนเกรดไหนเราเข้ามาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย